สวัสดีค่ะ โรงแรม First Class Hotel ยินดีให้บริการ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ มีค่ะ ต้องการจองห้องพักค่ะสำหรับวันศุกร์ที่จะถึงนี้
คุณลูกค้าสนใจเป็นห้องเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ดีคะ
ห้องเตียงเดี่ยวกับห้องเตียงคู่สองห้องค่ะ
คุณลูกค้าจะเข้าพักทั้งหมดกี่คนคะ
ทั้งหมดสี่คนค่ะ
คุณลูกค้าอยากจะพักกี่วันคะ แล้วสนใจที่จะอยากพักตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
เข้าพักตั้งแต่วันที่ยี่สิบตุลาสองคืนค่ะ ราคาต่อคืนเท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าเป็นห้องเตียงเดี่ยวเตียงจะมีขนาดคิงไซส์ราคาทั้งหมดรวมสองคืนคือสามพันบาทค่ะ ส่วนห้องเตียงคู่ราคาจะอยู่ที่สองพันห้าร้อยบาทค่ะ รวมทั้งหมดสองคืน
ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทางโรงแรมของเรามีบริการซักรีดให้ฟรีด้วยนะคะ คุณลูกค้าสนใจที่จะจองห้องพักเลยไหมคะ
สนใจค่ะ
ขอชื่อคุณลูกค้าและเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อเบลล่าลีค่ะ เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์เก้าแปดค่ะ
รบกวนคุณลูกค้าสะกดชื่ออีกรอบได้ไหมคะเพื่อความถูกต้อง
ได้ค่ะ บี อี แอล แอล เอ แอล อี อี ค่ะ
คุณเบลล่าลีเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์เก้าแปด ข้อมูลที่พูดมาทั้งหมดถูกต้องหมดนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณคุณเบลล่าลีมากๆเลยนะคะที่เลือกพักกับโรงแรมของเรา สวัสดีค่ะ